สถิติการชก 4 ปีของพิมพ์อรัญเล็กศิษย์อรัญ สมรักษ์คำสิงห์ สถิติปี 2532 ชนะ 6 แพ้ 1 ต่อ 24 มกราคม ชนะคะแนนธนงเดช เกียรติพญาไท ต่อ 28 กุมภาพันธ์ แพ้คะแนน รุ่งโรจน์สิงห์ลานทอง ต่อ 23 พฤษภาคม ชนะคะแนน ชาติชายน้อย ชาวไร่อ้อย ดูเดือด ต่อ 21 กรกฎาคม ชนะคะแนนศักดิ์ชัย วงเวียนใหญ่ ต่อ 25 สิงหาคม ชนะคะแนนสุกเกษม เดชวลิต ต่อ 15 กันยายน ชนะคะแนน เสมอน้อยต่อบุญเลิศ ต่อ 29 ธันวาคม ชนะคะแนน เด่นเหนือ สถิติการชกปี 2533 ต่อ 2535 ของพิมพ์อรัญเล็กศิษย์อรัญยอดฝีมือจากบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น สถิติปี 2533 ชนะ 3 แพ้ 2 ต่อ 20 มีนาคม ชนะคะแนน ปีใหม่อยุทธนากร ต่อ 15 มิถุนายน ชนะคะแนนนำขบวนน้องกีพาหุยุทธ ต่อ 7 สิงหาคม แพ้คะแนนบุญหลาย วันเสาร์ธนิกุล ต่อ 26 ตุลาคม ชนะคะแนนบุญหลาย วันเสาร์ธนิกุล ต่อ 30 พฤศจิกายน แพ้คะแนน พนมรุ้งศิษย์สวสถิติปี 2534 ชนะรวด 5 ครั้ง ต่อ 22 มกราคม ชนะคะแนนคือกริส วันเสาร์นายายอาม ต่อ 26 มีนาคม ชนะคะแนนคือกริส วันเสาร์นายายอาม ต่อ 17 พฤษภาคม ชนะคะแนน บุญหลาย วันเสาร์ธนิกุลบุตรวิทย์ ต่อ 11 มิถุนายน ชนะคะแนน บุญหลาย วันเสาร์ธนิกุล ต่อ 27 สิงหาคม ชนะคะแนน พนมรุ้งศิษย์สวสถิติปี 2535 ชนะ 1 แพ้ 1 ต่อ 27 มกราคม ชนะคะแนน ฉมวกเพชร 5 พลัง ติดทีมชาติไปโอลิมปิกที่บาร์เซโลนาสเปน ตกรอบ 2 แพ้มวยเจ้าภาพ ต่อ 27 ตุลาคม กลับมาแพ้น็อกบัวขาวประพิสิทธิ์เชษฐ์ยก 4